ก็สวัสดีทุกเอ่อทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีเอ่อคนที่อยากดู Blox Fruits มาเป็นชาติ หรือเอ่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าผมก็กลับมาแล้วนะครับไหนๆก็ มึงอยากดู Blox Fruits กันได้ใช่ไหมเอาไม่ใช่ ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่าเอ่อ Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อปลอมเป็นไก่ ไปไล่ตบคนอื่นเอ้ยไม่ใช่ไล่ตบแล้วแบบเดินเฉยๆเลยอะแบบนั่งดู พี วี พี แล้วเขามาจัดการเรานะครับ เราจะเริ่มจากการฆ่าเขานะครับ เราก็จะจัดการเขาแบบเหมือนกับตัวนี้นะ ตามนี้ สงสัยไม่ได้ใส่ฮาคิมันไม่แรง ไงทุกคน combo ผมดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ผม เพิ่งเล่นวันนี้จริงๆ พูดจริงๆ กูเลิกเล่นไปตั้งสองเดือนสามเดือนแหละ สองเดือนต่างหาก น่าจะสองเดือน ใช่สองเดือน ผมเลิกเล่นตั้งแต่วันที่ เอ่อ เลิกเล่นจบ เลิกเล่นนานละ เราก็ต้องมากลับมาเล่น น่าเบื่อว่ะ <laughs> โอเคมาทุกคนผมจะมาดูกันนะครับ ว่าเซิร์ฟเนี้ยมีสามล้านสี่ใช่ไหมครับ ตามจริงผมพะผมค่าหัวห้าล้านแปดนะ แต่ว่าผมขี้เกียจล่าแล้วก็อยู่ที่ห้าล้านแปดไปแล้วกัน ถ้าแบบหายขี้เกียจแล้วเดี๋ยวจะไอ้นี่เอา มาดูกันว่าเขาจะมีใครจะแบบเออปฏิกิริยาอยากฆ่าผมอะไรอย่างเงี้ย แบบ เฉียบพลันร้อนร้อน ร้อน ผมจะ ใช้คำว่าร้อนนะครับ ดูกันว่าเขาจะร้อนไหม ร้อนอยากได้ค่าหัว ไม่อะทุกคนเขาไปไหนของเขาเนี่ย พี แอล เอ็ม มันอยู่ไหนอะผมต้องไปหา พี แอล เอ็ม อ๋อนั่น ทุกคนผมเจอคน พี พี กันว่ะ เจอคน พี พี กัน แบบปรับก่อน ผมว่าผมจะซื้อคอมใหม่นะ แต่ว่ากูซื้อไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยต้องให้แม่เป็นคนเลือก <laughs> โคตรเบื่อเลย อยากซื้อคอมใหม่มากเลยอะคอมประกอบเองอะไรเงี้ย คอมประกอบอะกูอยากได้มากเลย คอมประกอบแม่งดีกว่า คอม คอมแบบที่ประกอบแล้วแบบเยอะมากเลยอะทุกคน ดีกว่าเยอะอะแค่สี่พันแม่งก็แรง แรงเหมือนคอมแรงๆทั่วไปอะ บอกเลย ดี เฮ้ยทุกคนผมเจอแล้ว เฮ้ย มาดูปฏิกิริยาของเขานะครับ ปฏิกิริยาสุดตูด มาผมจะเริ่มแผนแป๊บนึง ผมไม่มีสติจะเล่น เอ้า ปิงขึ้นเหรอนี่ มีคนเล่น มีคนเล่นแอมบอร์ดแต่ทุกคนดูดิ สมเพศอ่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีคนเล่น aimbot อ่า มึงจะเล่น aimbot ดีไอ้เอ๋อ มีแต่คนเล่นนะครับ aimbot อะไม่มีสติสมองสปัญญาก็ไม่มี ปิงมันขึ้นผมเล่นมากไม่ได้ ถ้าผมตายก็ไม่ต้องโทษผมนะเพราะว่า aimbot มันมีคนเล่น aimbot อยู่ในเซิร์ฟนี้อะ skill ของผมมันดีเลยทุกอย่างเลย ดีเลยทุก skill เลยอะทุกคน โอเคเดี๋ยวผม combo จบเลยแล้วกัน combo จบนะ โอเคเรียบร้อยจัดการแล้ว คนนั้นน่าจะค่าหัว สองล้านห้าอืม ปิงขึ้นว่ะ ก็ร้อยนี่ งงนี่ aimbot เขาใช้เขาใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะใช้บ่อยไม่ไม่ค่อยบ่อยอ่ะ หรืออะไรวะ ออกมาอีกแล้ว จะตบผมไหม มาดูปฏิกิริยา ของคนอยากจะตบผมนะ ปฏิกิริยาของเขาจะเงียบนะครับ ว้าวปฏิกิริยาเขาเริ่มอยากฆ่าผมเขาจะเริ่ม จะฆ่าผมในไม่ช้าไหมดูกันดีกว่า ความเหลี่ยมตึ เอ้ย Free Fire ทุกคนไอ้เหี้ย Free Fire Free Fire ว่ะ Free Fire ว่ะทุกคนเหี้ย ทุกคนดูมัน Free Fire ดูมันดิทุกคนเอ้ย เอ้ยเอ้ย ปฏิกิริยาของตัวมันเริ่มเออแล้วไอ้ชินี่ เหลี่ยมนี่ว่ะ เออ อยากโดนอย่างอะไรอย่างเงี้ยปะร่างกายอยากโดนปะทะ ฮะ เก้า What the fuck อะไรของมันวะ ยู พี no no ไม่มีมี no play อะมี no play อะเข้าใจไหม ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ค่อยได้เล่นแบบยังไงอะต้องพูดยังไงอะไม่ค่อยได้เล่นอะคือกูคือกูยังมีอยู่ในเครื่องแต่กูก็ไม่ค่อยได้เล่นอะ คือกูไม่ค่อยเล่นคือกู ถึงจะยิงหัวที่อะไรเป็นแต่มันก็เป็นเกมยิงน้ำมันชนิดหนึ่งที่ผมเกลียดอะไม่ใช่ ก็อย่าไปขัดขวางกันนะครับก็ยิงน้ำมันก็เรื่องของเขา มาดูปฏิกิริยา ปฏิกิริยาแม่ง Free Fire ไม่มันใส่ชุดเล้งเล้งเล้งไอ้นั่นได้อะอะไรวะเล้งอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ยังว่ะยังว่ะเฮ้ยเลือดมันต้องอึด เอ้ยเฮ้ยสัตว์ สงสัยคนนั้นน่าจะตายแล้วมั้งผมต้องจัดการคนนี้ก่อน เอาเชี่ยแล้ว โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาล้างแค้นแป๊บนึงนะ อยากลุมนักใช่ไหมอยากลุมนักใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้แป๊บนึงนะดูปีกก่อนอ๋อปีกที่นี่ อ๋อโอเคมา อย่าลืมเปิดอันนี้ มาทุกคนผมจะใช้ทำอย่างนี้นะ ให้ดูเลย โอ้โหมันจะชนะได้ไงวะ ปีกก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าเบื่อว่ะ
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? Just leave me alone. Ay, ay. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel. You made me feel, ayy. My heart breaks when you call my phone. Why can't you Just leave me alone. I can't escape the way you made me feel.
อย่าจะให้
You made me feel so I'm trapped out. Yeah, I don't know what to do. I'm a fool in the back of my cool.
อย่าให้ เครดิตมันสิ
Shout out to my brother in the cool. Ay, ay. I got two damn phones. Call me Kevin Gates. Get these bands, lock 'em up, put 'em in a race. Don't need no safe. We get all on our feelings change. Don't feel the same. No, I don't wanna feel this way. I can't escape you, no, no. My heart is racing, no, no. You took my place and I can't take it back, no, take it back.
ตาย แล้ว
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel, you made me feel, ayy. My heart breaks when you call my phone.
อย่า
Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel, you made me feel, ayy.
อย่าให้เครดิตมันอย่าให้เครดิตมัน ปิงขึ้นน่ะมีคนใช้ aimbot แล้ว
My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone?
เฮ้ยชิบหายแล้ว รอด
Just leave me alone.
รอด
Ay, ay. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone? I can't escape the way you made me feel.
ตาย
You made me feel, ayy. My heart breaks when you call my phone. Why can't you just leave me alone?
ต้องเรียก พวก ตายแล้ว ไม่รู้ซะแล้วว่ากูคือใคร <laughs> โนจีเนี่ยนะครับทุกคนก็ใครอยากโดนรุมอะไรอย่างนี้ก็ทักมาได้นะครับ <laughs> เห็นชอบลุมกูนักไอ้เหี้ย เอ้ยมันมาละ ตายเละเป็นหมางี้ บอกแล้วสะอึหน้าทานชิบหายเลย เฮ้ยสามล้านจิตออกเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็ออกอ่ะหายังอยู่ดีๆก็ออกออกทำไมวะ อย่าปีนขึ้น ไม่ได้เกี่ยวกับเน็ต ลิ ไปต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆอ้าว อันเหลือแค่นี้แล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า เพียวอ่ะ ลิ อืมออกเกลี้ยง <laughs> เหลือสี่คน เฮ้ย เฮ้ยเจ้ดูมือมันดีทุกคน เฮ้ย ละครตัวสี่สิบอะไอ้สัตว์โอ้โหชา มือมันโคตรเล็กอะดูดิ มันเหมือนมันเหมือนแมวอะแมวแมวแมวที่หยาไม่ใช่ อืม ที่อยู่ไหนเนี่ย What the fuck โอเคตอนนี้ก็สวัสดีครับก็ อันนี้ก็กูไม่อยู่เลย ก็คือเอ่อคลิปนี้กูพอไม่ใช่ ก็เดี๋ยวใครกระสอบเอ้ยไม่ใช่ กะอะไรนะกระสอบทรายดีอะไม่ใช่กระแสรับเอ้ยไม่ใช่ กระแส เอ้ยถ้ากระแสตอบรับดีก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัดอีกทีนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะทุกคนนะ ก็เออใครที่ได้หยุดโรงเรียนอีกเดือนนึงก็คิดไว้ว่าเออมึงได้พักสมองมากนะ ก็แนะนำให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนที่ดีนะครับก็ สวัสดีก็สวัสดีครับ น่าเบื่อว่ะไอ้ตุ่นเอาไม่ใช่ ไปลุมมารีนกันเพื่ออะไรไม่ได้เรื่องหรอก ไม่ต้องแอดครับผมไม่รับ